เดี๋ยววันนี้ผมจะลองใช้ AI นะครับทายผลฟุตบอลกันนะว่าทีมไหนจะชนะนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือสอบถามไหมครับ
ช่วยวิเคราะห์ผลบอลคืนนี้หน่อยครับ
คืนนี้ทีมชาติอังกฤษจะพบกับสโลวาเกียและคาดการณ์ว่าผลการแข่งขันน่าจะเป็นการชนะของอังกฤษ โดยมีการทำนายผลหลายแหล่งให้ข้อมูลว่าอังกฤษจะชนะด้วยสกอร์1-0หรือ2-4 ซึ่งเป็นผลที่ค่อนข้างเป็นไปได้
ฮะ อืม
เนื่องจากความแข็งแกร่งของทีมอังกฤษผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นผู้ทำประตูให้อังกฤษคือแฮร์รี่เคน
โอ้
ซึ่งเป็นกองหน้าตัวเก่งของทีม
ขอสกอร์ผลอีกทีได้ไหมครับ
ผลสกอร์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในแมตช์คืออังกฤษชนะสโลวาเกีย 1-2 อังกฤษชนะสโลวาเกีย 2-1 ทั้งนี้ผลสกอร์อาจมีความผันผวนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในสนามและฟอร์มของนักเตะในวันแข่งขันครับ
อ๋อ 1-0กับ 2-1 อ๋อ ฟอร์มของนักเตะเลยนะฮะขอผลอีกคู่หนึ่งแล้วกันครับระหว่างสเปนกับจอร์เจีย
สำหรับคู่ระหว่างสเปนกับจอร์เจียคาดการณ์ว่าสเปนจะเป็นผู้ชนะ
อืม
โดยมีผลสกอร์ที่คาดการณ์ไว้คือ 3-0
3-0เหรอ
สำหรับผู้ทำประตูในทีมสเปนมีแนวโน้มสูงที่อัลบาโร มราตา
อัลบาโรมอราต้า
ซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลักจะทำประตูได้ นอกจากนี้เฟอร์ราน ตอเรส
ตัวหลานตอนเลส
และนิโกวิลเลียมส์
นิโควิลเลียม
ก็เป็นผู้เล่นที่มีโอกาสทำประตูได้ในเกมนี้เช่นกัน
อือหือก็นี่เป็น AI ผมว่า AI เขาน่าจะมีฐานข้อมูลจากแหล่งข่าวหลายๆอย่างอะนะทั้งในประเทศต่างประเทศก็น่าจะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะ มาบอกพวกเรานะครับ